รูปหล่อหลวงพ่อเกษมนี่ก็สองร้อยนะครับห้อยหน้ารถนะครับ ก็มีแบบตั้งหน้ารถ เป็นสติกเกอร์ก็หนึ่งร้อยนะครับ เหรียญพ่อแก่นี่ก็หนึ่งร้อยนะครับเป็นรูปหล่อปีสามเก้านะครับบูชาสองร้อยนะครับ ก็มีรูปท่านนะครับ สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่เครื่องประดับเงินแท้สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆพร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณเพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่มคิดถึงแบทเทิลไทยน้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้กลับมาที่ วัดม่วงอีกครั้งนะครับ วัดม่วง จังหวัดอ่างทองนะครับ วันนี้ที่มาก็เพราะว่าพายายแตมาเที่ยวด้วยนะครับพามาไหว้พระ ก็เลยได้กลับมาอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวไปเซ็นก่อน
เอามือมาค่ะ พี่เอามือมาค่ะ หนึ่งคนที่มาตรงนี้ ตรงนี้เลยมากี่คน เอาไปโทษท้ายเลยจ้ะ เชิญทางนี้หน่อยนะคะจะขึ้นข้างบนเชิญทางนี้ก่อนค่ะ
ครับผม
คุณค่ะ
ไหวไม่ไหวสู้ไม่สู้ <laughs> สู้เลย นี้เขาเรียกว่า พระพุทธมหานวมินทร์ ศากยมุนี ศรีวิเศษชัยชาญนะครับ
ข้างล่างมันร้อนกว่า ข้างบนเย็นกว่าเนอะ
ก็เป็นพระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ ขนาดหน้าตักกว้าง หกสิบสาม เมตรสูง เก้าสิบห้า เมตรนะครับ ไหวไหมไหวไหมสู้ไม่สู้ <laughs> สู้สู้เหรอ เออ เก่งมาก เดี๋ยวจะพาไป ชมวัตถุมงคลด้วยนะครับ ไหนๆก็ได้มาแล้ว วันนี้ก็ถือว่า พายายแต่มาเที่ยวนะครับ พายายแต่มาไหว้พระ ไหวไหมไหวไหม <laughs> โอ้โห ตรงนี้ก็เป็นเมืองนรกนะครับ อยู่ในวัด นู่นยายแต่เดินไปนู่นแล้ว ยายแต่กำลังเดินไปหา ท่านยมพบาลนะครับ นี่ยมพบาล โน่นยมพบาลโน่น โน่นยมพบาลอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวพาไปชมวัตถุมงคลครับ ไม่รู้จะมีแบบใหม่ๆหรือเปล่า นี่ครับ ด้านนี้จะเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับ ก็จะมีรูป มีรูปเหมือน รูปภาพท่านนะครับ นี่ก็เป็น เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเกษม รุ่นของราชห้าสิบปี ปีสามเก้านะครับ ก็บูชาเนื้อเงินก็เจ็ดร้อยเนื้อสตางค์สี่ร้อยเนื้อทองแดงสองร้อยเนื้อทองเหลืองก็สองร้อยนะครับ อยู่ที่เนื้อนะครับอยู่ที่เนื้อ แล้วก็มีพระปิดตาเจ้าสัวห้า ปีสามหกมหาโชคลาภพิมพ์ยันยุ่ง พิมพ์เข่าต่อพิมพ์สมาธิก็เนื้อเงินก็เจ็ดร้อย เนื้อเมฆสิทธิ์ก็สี่ร้อยเนื้อสำริดสี่ร้อยเนื้อเมฆพัดสี่ร้อย เนื้อทองฝาบาทสามร้อยนะครับ นี้เป็นพระปิดตานะครับพระปิดตา ราคาก็อยู่ที่เนื้อนะฮะ แล้วก็มีพระกิ่งเจ้าสัว พระกิ่งเจ้าสัวห้าปีสามสามหกนะครับมหาโชคมหาลาภ เนื้อเงินเล็กหกร้อยเนื้อสำริดสี่ร้อยเนื้อทองฝาบาทก็สามร้อยนะครับ นี้เป็นสมเด็จสาริกา ริ้นทองรุ่นเสาห้าปีสามหก มหาโชคมหาลาภ เนื้อเงินก็เจ็ดร้อยเนื้อสำริดสี่ร้อยเนื้อทองฝาบาทสามร้อย เนื้อกระไหลทองสามร้อยนะครับ ก็มีเจ้าสัวห้า เจ้าสัวเสาห้าปีสามหกมหาโชคมหาลาภนะครับ นี่ก็ราคาเหมือนกันนะครับเนื้อเงินก็เจ็ดร้อยเนื้อสำริดสี่ร้อยเนื้อทองฝาบาทสามร้อย บูชา เนื้อกระไหลทองก็สามร้อยนะครับ เป็นเจ้าสัวนะ แล้วก็มีเหรียญหลวงพ่อเกษมหลังยันหนุมานบูชาสองร้อยนะครับ แล้วก็มีเหรียญพญาเต่าเรือนบูชา บูชาสองร้อยนะครับพระศิวลีบูชาสองร้อยนะครับ
เนวิน เนวิน
อันนี้ก็จะมีนางกวักนะครับ มีนางกวัก หนึ่งพันบูชาเล็กห้าร้อยนะครับ เล็กๆนี่ห้าร้อยนะครับ แม่นางกวัก ใหญ่ๆนี่หนึ่งพัน นี่ครับเป็นนางกวัก รูปหล่อหลวงพ่อเกษมนี่ก็สองร้อยนะครับ ห้อยหน้ารถนะครับ ก็มีแบบตั้งหน้ารถ นี่เป็นสติกเกอร์ก็หนึ่งร้อยนะครับ เหรียญพ่อแก่นี่ก็หนึ่งร้อยนะครับ เป็นรูปหล่อปีสามเก้านะครับ บูชาสองร้อยนะครับ ก็มีรูปท่านนะครับ ราคาวัตถุมงคลก็จะประมาณนี้นะครับ ถือว่าไม่สูงมากนะครับ นี่พระแบบบูชานี้ก็สองพันเองนะครับ วัตถุมงคลก็น่าจะทันหลวงพ่อนะครับ เพื่อนๆมีโอกาสมาก็มาเช่าบูชาได้นะครับ วันนี้ยายแต่มาซื้อมะม่วงนะ เดี๋ยวจะพาขึ้น วิหารแก้วรัตน รามนะครับ
ท่านที่ยังไม่ได้ใส่บาตรขอพรเกจิอาจารย์รอบวิหารเชิญแลกเหรียญที่โต๊ะนั้นเลยนะครับ หากว่าเหรียญได้รับความเป็นสิริมงคลแล้วก็ให้ เอาไปถ่ายรูปต่างๆเข้าไปความ
ตรงนี้ก็จะเป็น สรีระของหลวงพ่อเกษมนะครับ อาจารย์รักสุโภนะครับ อดีตเจ้าวาดวัดม่วงนะครับ เราก็จะมาขอพรกันตรงนี้นะครับ หลังจากขอพรเสร็จนะครับ ก็จะ มา
นี่ไง
ลอดโลงตรงนี้นะครับ ลอดโลงแก้ว
ไม่ใช่เย็นหรอกไม่ใช่ลมเย็นหรอกมันติดแต่ไฟเฉย
เป็น สรีระของท่านไม่เน่าเปื่อย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมวันนี้ก็ ถือว่าผมพา แต่มาไหว้พระนะครับก็เลยถือโอกาส พาเพื่อนๆ ชมวัตถุมงคลด้วยนะครับ เพราะว่าก็เคยพาเพื่อนๆมารอบหนึ่งแล้ว วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ